ไงเลิศอ่ะ
มิวรู้สึกว่าซอสสังขยาทำทอดมันอร่อยมาก
จับ
อืมอืม
พี่แนน จำไว้เลยนะ มุก อย่าแซวหงหยก
อะไรวะ
นุ่มเลย
อืม
ลงฟ้าไปไหน
นี่ก็ล้อล้อล้อไปอย่างเงี้ยเขาวิ่งวิ่งตามห้องน้ำแบบวิ่งเหมือนจะมาตีอ่ะ
ไป work out อีกแล้ว
แล้วเขาก็บอกว่าพี่นันงอนแล้วนะโกรธแล้วนะแล้วผมยกก็ทำแบบนี้
คุณเน็ตอ่ะ แต่ฟ้าไม่กินข้าวเลยเลย
พี่นัน จะเล่นนี่ใช่ไหมเนี่ย
เอ๊ะเมื่อกี้ก็ไม่เห็นนะในห้องน้ำ
คือเป็นคนที่ยากไม่ชี้หน้าไงเขาบอกว่าห้ามชี้หน้าเพราะมันดูแบบไม่ดี
อยู่ห้องนอนเปล่า
ไม่ดีใครชอบชี้หน้าเขาเลยชี้ขา
ไม่อยู่ห้องนอน
อืม
แล้วย่อด้วย
เป็นท่าอย่างนี้เราเห็นแบบในในกระจกตกใจมากพี่นัน จะจะเล่นอย่างนี้ใช่ไหม
โกรธใช่ไหม
โกรธเล่นอย่างนี้ใช่ไหม
แล้วพี่นันขำปะ
พี่ก็นี่คืออะไรอ่ะ ท่าใหม่อีกแล้วอ่ะเรียนรู้ตลอดเลยท่าใหม่ทุกวัน
เนี่ยอย่าพูดอย่างนี้เอาหงหยกหน้าชักแล้ว หน้ากระตุกแล้วพี่นัน
หงหยกเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมีเรื่องเดี๋ยวมีเรื่องต้องเคลียร์
โกรธ
เอองอนอะไรเรื่องแค่นี้
แต่รอด แต่รอด
งอนอะไรเรื่องแค่นี้
อะไรนะอะไรนะอะไรนะอะไรอะไรแค่นี้แค่นี้นะ
พอพี่เอฟ
งอนอะไรเรื่องแค่นี้
อะไรนะ
ไม่อยากขยะนะตรงเนี้ย
งอนอะไรเรื่องแค่นี้
อะไรนะ
งอนอะไรเรื่องแค่นี้
ไม่สาระ
ไร้สาระ
ไม่ ก็คือถ้าไม่สำคัญก็ไม่สนใจไง
พูดอะไรอ่ะพูดอะไรไปเนี่ย ฮะ
เอาอีกแล้ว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 
พูดไม่ชัด
โอ้ยจะมาตีกันตรงนั้นห้ามทะเลาะกันนะขอร้อง
ทำไมต้องงอน
แล้วกินข้าวมาแล้วเหรอ
ดูดิ
เห็นไหม
งอนอะไรได้แค่นี้นะ เนี่ยแหละมุก ไม่กินแค่นั้นล่ะ เต้ย ไม่กินน้อยจังเลย
พี่นันไม่ได้ดูสถานการณ์อะไรเลยเหรอ
ไม่ดู ก็เขาบอกเขาไม่งอนไงมันไร้สาระมีคนพูดอยู่นะพี่ก็ได้ยิน เอ๊ะมุกพูดด้วยวะ เกียวก็ไม่ใช่
ไม่เกี่ยวหรอก
แล้วได้เรียนหมกบอยป่ะ
ดี ไอวาย
นะ
เราก็บอยเหรอ
มั้ง
เฮ้ย
ไว้ตอนเย็น รีเมเกอร์ครับรีเมเกอร์
กลัวพรุ่งนี้อ่ะ
หลังเหรอ
ดี ไอ วายแล้วรีเมเกอร์เหรอ ดี ไอ วายแล้วเหรอ